ไม่อ่ะ
อ่าสวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ทุกๆท่านนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็นไม้ออเดอร์ไม้หน้า แปด หนา สอง นะครับ ใช้สำหรับเอาไปทำ top เฟอร์นิเจอร์นะครับหรือว่าเป็นบันไดก็ได้นะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นไม้สัก อ่าอปอายุประมาณ สี่สิบ ปีนะครับ เน้นลายไม้สวยๆนะฮะเอามาให้อ่าคุณลูกค้าได้ดูนะครับ เดี๋ยวลองกดอ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เออมาเลยมาเลย นี่ครับผมไม้สวยๆ ส่งให้ลูกค้านะฮะ สั่งตอนอ่าสั่งวันนี้ได้เมื่อวานนะครับ สั่งวันนี้ได้เมื่อวานครับ สวยๆ สวยๆ ไม้แปรรูปสวยๆ ต้องศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่ นะฮะอ่าสั่งวันนี้ได้เมื่อวานนะครับ งานนี้ของจริงตัวจริงเสียงจริงนะฮะงานสวยไม้สวยนะฮะ นะฮะพลาดไม่ได้นะฮะศักดิ์สิทธิ์เฟอร์นิเจอร์ไม้สักแพร่